สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำไก่ผัดตะไคร้ค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะมาตัดหัวของตะไคร้ตรงนี้นะคะ ปลายทิ้งไปค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะ ซอยตะไคร้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือกระเทียมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ทุบค่ะ ทุบให้เขาแตกเลยค่ะ ก็แกะเปลือกได้ง่ายๆนะคะ แบบนี้ค่ะ อันไหนที่ยังแกะไม่ได้นะคะ ก็ทุบค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ตำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยไว้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็ จะมาตำ3อย่างนี้กันค่ะ เริ่มจากตะไคร้ค่ะ เพราะว่าเขาตำยากสุดนะคะ พอตำเขา ละเอียดพอประมาณนะคะ เราก็จะใส่พริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็ กระเทียมจีนนะคะ ลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาทำในส่วนของเนื้อไก่กันนะคะ วันนี้นะคะเราใช้ในส่วนของสะโพกไก่ค่ะ บ้านเราไม่กินหนังไก่นะคะ เพราะว่ากลัวคอเลสเตอรอลค่ะ เราก็มาเลาะกระดูกก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็ตัดเป็นชิ้นที่เราจะทานได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ เปิดเตาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำที่เราตำนะคะลงมาผัดค่ะ พอเขาส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ น้ำล้างครกค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาปรุงรสค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ พอไก่สุกได้สักเกือบสุกอะค่ะ เราก็มาปรุงรสเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือใบมะกรูดค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ให้เขาหอมค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะสำหรับไก่ผัดตะไคร้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ